ข่าวนี้กันค่ะท่อประปาแตกทำให้น้ำเนี่ยท่วมเจิ่งถนนเลยนะคะแล้วก็ไหลนองลงมานะคะชาวบ้านค่ะก็ร้องวอนนะคะว่าให้เร่งแก้ไขน้ำประปามันแพงค่ะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณหน้าร้านตีหน้าแดงโต๊ะจีนค่ะซึ่งอยู่ถนนไทยพิพัฒน์ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีก็เข้าร้องเรียนนะคะกรณีท่อประปาแตกทำให้น้ำเนี่ยไหลทะลักลงบนพื้นถนนเป็นจำนวนมากทั้งได้ประสานงานกับการประปาชลบุรีก็ปรากฏว่าไม่มีพนักงานดูแลท่อประปาลงมาซ่อมแซมซึ่งก็นานกว่า6ชั่วโมงค่ะทำให้น้ำเนี่ยไหลเอ่อขังบนถนนเป็นจำนวนมากรถที่ขับขี่ไปมาก็ไม่ได้รับความสะดวกค่ะและที่สำคัญยังมีรถบรรทุกวิ่งผ่านซึ่งอาจจะทำให้ท่อประปาเนี่ยแตกมากยิ่งขึ้นค่ะจนกระทั่งเวลาประมาณ 9 นาฬิกาก็ได้มีพนักงานลงมาดูแลท่อน้ำประปาที่แตกพร้อมทั้งปิดน้ำช่วงบริเวณดังกล่าวเพื่อดำเนินการซ่อมแซมคาดว่าต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงกว่าจะซ่อมแซมเสร็จค่ะชาวบ้านบอกว่าตนเห็นท่อประปาแตกช่วงเวลาประมาณตี 2ก็ได้ออกมาดูพบว่าน้ำเนี่ยไหลแรงมากและก็ไหลทะลักไปตามถนนก็ได้แจ้งให้ประปาทราบแต่ก็ยังไม่ได้เดินทางมาซ่อมแซมค่ะทำให้น้ำท่วมถนนเป็นจำนวนมากก็อยากให้พนักงานประปามาซ่อมแซมให้รวดเร็วนะคะเพราะว่าช่วงนี้น้ำประปาแพงมากค่ะ